สวัสดีค่ะทุกคน ยายสมรมาถึง ป้าศรีขอรภูมิแล้วนะคะ มาส่งเสือพาไปไปบ้านพี่เสือกันนะคะ อันนี้ป้ายไปบ้านยายสมรนะสีศรีขอรภูมินะคะ ป้ายไปยักบ้านยายสมร แต่ว่าบ้านพี่เสือเลยไปอีกนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันจะเห็นว่าป้ายศรีขอรภูมิก่อนนะคะ อันนี้นะคะ แม่น้ำละหารนะคะ ใกล้ๆบ้านพี่เสือนะ แต่ยังไม่ถึงบ้านพี่เสือนะคะ จะให้ดูน้ำ บ้านพี่เสือ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ยายจะพาดูอ่างเก็บน้ำบ้านพี่เสือนะคะห้วยละหารอ่างเก็บน้ำละหารนะคะ ของ ตำบลบุแกง ตำบลบุแกงนะคะตำบลแกง โอเคนี่นะคะ เนี่ยแม่น้ำ ที่ใกล้ๆบ้านพี่เสือนะใกล้ใกล้จะถึงบ้านพี่เสือแล้วนะคะ สวยงามมากเลย แล้วก็เมื่อกี้ไปถ่ายป้ายสีขอรภูมิแล้วนะคะ ใกล้จะถึงสีขอรภูมิแล้วค่ะ อีกนิดเดียวก็จะถึงบ้านพี่เสือแล้วนะคะ โอเคไหมบ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ให้ยายสมรด้วยนะคะ นี่เห็นไหมสวยไหมคะ อันนี้นะคะห้วยเก็บน้ำ ใกล้ๆบ้านพี่เสือแล้วนะคะใกล้จะถึงบ้านเสือพาไปแล้วนะคะ น้ำสวยมากเลยนะคะขอบอก น่าลงไปเล่นนะคะ อ๋อเขามีดักปลาด้วยนะคะ เขามีดักปลาด้วยน้ำสะอาดมากเลยนะคะน้ำสวยมากเลยนะคะ ลงไปดักปลาได้โอ้ยมีปลาลอยอยู่ในน้ำด้วยนะคะนั่น โอ้ยปลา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  ปลา ยายสมรเห็นปลาด้วย โอเคนะคะ ตำบลบุแกง บ้านพี่เสืออยู่ตำบลบุแกงนะคะ เมื่อกี้ไปถ่ายป้ายสีขอรภูมิแล้วนะคะ เนี่ยยายสมรก็จะส่งพี่เสือไป ไปบ้านแล้วนะคะใกล้จะถึงบ้านพี่เสือแล้วแต่ยายสมรเห็นอ่างเก็บน้ำยายสมรเลย ลงมาถ่ายให้ดูนะคะป้ายสีขอรภูมิอยู่ตรงนู้นนะคะ โอเคมาถึงรถแล้วนะคะ ขึ้นรถก่อนนะคะบ๊ายบาย